สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มาแล้วครับรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้ก็เอาข่าวมาเจาะลึกให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน วันนี้เป็นวันจันทร์ครับตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่ะล้อมวงเข้ามา เรื่องของบ้านเมืองเรื่องของอะไรต่ออะไรซึ่งมันยุ่งอีลุงตุงนางเป็นฝอยขัดหม้อ ว่าบ้านเมืองเราจะไปยังไงพี่น้องประชาชนเนี่ย จะได้ลืมตาอ้าปากไหม จะได้ลืมตาอ้าปากไหมจะเห็นแสงสว่างในชีวิตในครอบครัวหรือไม่ ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับที่ผู้คนให้ความสนใจ แล้วยิ่งมาฟังเรื่องของ World Bank เนี่ยธนาคารโลกเนี่ย ท่านทราบไหมออกมาประจานเศรษฐกิจไทยสุดวิกฤตครับ สุดวิกฤตครับ World Bank เนี่ยหรือธนาคารโลกประจานเศรษฐกิจไทย บอกว่า นายคนนั้นน่ะ สุดวิกฤตนายคนนั้น นะนายประยุทธ์นี่แหละพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าสุดวิกฤต อัดมาตรการช่วยประชาชนแบบเลือกปฏิบัติ แล้วก็รัฐเนี่ย มติทางการเมืองมากกว่า ไปเล่นการเมืองมากกว่ารักษาเก้าอี้มากกว่า เพื่อ คือหมายความว่ากลัวเก้าอี้หลุด ผมอยากตะโกนถามว่ามีความจริงใจกับประชาชนไหม สื่อหลายสำนักครับได้รายงานเรื่องนี้ ได้รายงานเรื่องนี้ครับโดยเฉพาะไอ้มาตรการสิบมาตรการ บอกว่ารัฐบาลไม่ได้มีความจริงใจช่วยเหลือประชาชน และก็ และก็ยังมองมิติทางการเมืองบอกว่าเน้นไปยังไงเน้นไปที่คนที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการหาเสียงทางการเมือง อีต้องการหาเสียงทางการเมืองมากกว่าที่จะตั้งใจช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ฉะนั้นไอ้มาตรการที่ออกมาเนี่ยมันเป็นมาตรการที่เลือกปฏิบัติ รัฐบาลช่วยแต่คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วไอ้คนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีบัตรคนจนน่ะทำไง ทำไงคะไหนตอบผมหน่อยสิ นะนอกจากนี้ไอ้มาตรการลดค่าใช้จ่ายของประชาชนเนี่ยเป็นการช่วยแบบไม่ช่วยครับ เพราะอะไร เพราะอย่างเช่นลดค่าไฟฟ้า ลดภาระค่าไฟฟ้าที่จะเพิ่มขึ้นสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือน ลดค่า เอฟ ที ลงยี่สิบสองกระตัง ยี่สิบสองสตางค์ต่อหน่วย นะในช่วงเดือนพฤษภากรกฎาสิงหา นี่ก็ยังไม่ถึงฮะ ยังไม่ถึงต้องเลยเมษาเลยสงกรานต์ไปก่อน คือสภาพความเป็นจริงเนี่ยท่านผู้ชม ตอนนี้อากาศมันร้อนอบอ้าวใครก็อยู่กับบ้านเพราะกลัวไอ้โควิดกลัวไอ้โอไมครอน ก็อยู่กับบ้านอยู่กับบ้านบ้านไหนมีแอร์ก็เปิดแอร์บ้านไหนมีพัดลมก็ทนเปิดพัดลมบ้านไหนไม่มีพัดลมก็ทนร้อนเหงื่อแตกซิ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 ก ไม่มีใครหรอกครับที่จะใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือน ไม่มีใครหรอกครับที่จะใช้ไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือน แต่บ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพักบ้านเหลือหลวงเนี่ยค่าไฟกี่ยูนิตรู้มั้งไหม จ่ายหรือเปล่า คุณประยุทธ์เคยจ่ายค่าไฟเองไหม ฉะนั้นมาตรการที่ออกมาเหมือนจะดูว่าเออใจดีรัฐบาลใจดีรัฐบาลช่วยรัฐบาลช่วยพี่น้องประชาชนช่วยพ่อค้าช่วยแม่ค้ารายย่อยช่วยมอเตอร์ไซค์แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไปช่วยอะไรล่ะ เดือนละร้อยห้าสิบตกวันเท่าไหร่ วันเท่าไหร่มาตรการออกมามันเหมือนดูดีอย่างที่ผมบอกมันแฝงนะครับ ถ้าคิดกันให้ถูกคิดกันให้เป็นธรรมเนี่ยมันแฝงไปด้วยความไม่จริงใจ ถามว่ารัฐบาลรู้รัฐบาลรู้หมดทราบอยู่แล้วว่ามาตรการลดค่าไฟฟ้าที่ออกมาเนี่ย มีไม่กี่หลังคาเรือนที่ได้ประโยชน์ครับท่านผู้ชม มีไม่กี่หลังคาเรือนที่ได้ประโยชน์ ฉะนั้นการบริหารของนายคนนั้นนะ มันไม่มีผลงาน ไร้ซึ่งผลงานการบริหารประเทศลอยถ้อยครับ ถ้าจะเปรียบกับหลายรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย ลอยถ้อยครับ เมื่อวานเนี่ยผมนั่งอ่านรายงานจากธนาคารโลกหรือ World Bank เนี่ย เขาเปิดเผยรายงาน ประจานประเทศไทยไปทั่วโลกถึงสถานการณ์ของประเทศไทยว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยอยู่ในภาวะวิกฤต ผู้มีรายได้น้อยคนไม่กี่ราย นะคนจนพุ่งไปสี่สิบล้านคน เกือบสองในสามเท่าของประชากรทั้งหมดหกสิบหกล้านคน การคอร์รัปชันในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ถูกสื่อต่างชาติรายงานว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการทุจริต เป็นอันดับหนึ่งของโลกครับท่านผู้ชม เป็นอันดับหนึ่งของโลกซึ่งการทุจริตเนี่ยมันฉุดประเทศให้ถอยหลัง เศรษฐกิจพุ่งดิ่งลงเหว พุ่งดิ่งลงเหว การคลังถังแตกที่ผมเรียกว่าเจ๊งบง คนจนไม่มีจะกิน คนจนเนี่ย เก้าจุดเจ็ด ล้านที่ธนาคารโลกได้รายงานบอกว่าในปัจจุบันเนี่ย ไม่ต่ำกว่าเก้าจุดเจ็ด ล้านคือเก้าล้านเจ็ดแสนไม่ต่ำกว่าเก้าล้าน แต่ผมมองว่ามันมีมากไปถึงเกือบสี่สิบล้าน และในเวลานี้ มันสวนทางกับการเติบโตทางเศรษฐกิจทั้งๆที่รัฐบาลไทยไปกู้เงินเข้ามาใช้มือเติบกู้มาเท่าไหร่ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน แต่ผลที่ได้คือเศรษฐกิจมันเจ๊งบงมากที่สุด เจ๊งมากที่สุดในเอเชีย ฉะนั้นอยากจะตะโกนถามพลเอกประยุทธ์นะท่านอายไหม อายไหมที่ถูกธนาคารโลกประจานเศรษฐกิจแบบ เน่าเลอะเทอะอย่างนี้ท่านอายไหม หรือท่านไม่อาย ท่านเฉยๆ แต่คนอย่างผมเนี่ยผมอายครับ อย่าว่าแต่ธนาคารโลกเลยครับ สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเขาวิเคราะห์ ว่าความยากจนความเหลื่อมล้ำในสมัยพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกจุดเจ็ด ล้านเหลือ สี่จุดสาม ล้านในปี หกสอง อันนั้นเป็นภาพลวงตา แต่รัฐแจกเงินบัตรคนจนแจกไอ้บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกเดือนเนี่ย แจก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  ผมไม่ได้ว่าอะไรครับ คนจนได้ แต่มันก็ไม่ได้เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้นที่รัฐบาลจะต้องหางานให้คนทำถ้าคนจนลดจริงทำไมล่ะครับ มันไม่ลด อีกสองเดือนข้างหน้าเขาจะแจกเพิ่มอีกบัตรคนจนเพราะไม่มี ไม่มีคนรวยขึ้น มีแต่เจ้าสัวบางคนเท่านั้นที่ร่ำรวยกันกระจุกนิดเดียวเท่านั้นแหละ มีแต่คนจนเพิ่มขึ้นถึงสี่สิบล้านคนไปดูตัวเลขที่คุณแจกเงินไอ้โครงการของคุณทั้งหลายที่แจกกันเนี่ย ไปดูตัวเลขนะครับ จี ดี พี ของสถาบันของธนาคารพัฒนาเอเชียก็พูดเรื่องนี้ เอ ดี บี พูดเรื่องนี้บอกว่า จี ดี พี ไทยนี่ จี ดี พี ไทยติดลบ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมมาดูประเทศข้างบ้านเราสปป.ลาว ประเทศกัมพูชาประเทศเวียดนามประเทศมาเลเซีย ขนาดสปป.ลาวเนี่ยเขายังดีกว่าเรา จี ดี พี ไทยติดลบมากกว่าสปป.ลาว ขนาดพม่าเขารบพุ่งกันเขาซัดกันโครมโครมระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยกับไอมินอองไล พม่ายัง จี ดี พี ดีกว่าเรา กัมพูชาดีกว่าเรา ผมพูดไว้หลายครั้งแม้กระทั่งในประเทศติมอร์ตะวันออก รายได้ครัวเรือนในเจ๊งบง รัฐบาลจะแก้ครัวเรือนหนี้สินครัวเรือนมันมีแต่คำหวานๆที่พูดนะครับ ความยากจนของพี่น้องประชาชนนะมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เป็นสิบสิบล้านนะครับ ประชาชนมีรายได้ลงแตะระดับความยากจนเพิ่มขึ้นอีกมากมาย ลูกหลานเราตกงาน ลูกหลานเราตกงาน คนตกงานเนี่ยเรียนจบปีละห้าแสนห้าแสนห้าแสนสามปีมาเนี่ย ประมาณเกือบสองล้าน คนตกงานเกือบสองล้านบัณฑิตที่จบใหม่ปีละห้าแสนห้าแสนเนี่ย ฉะนั้นธนาคารโลกที่เขาประเมินออกมาผมมาคุยให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังวันนี้ มันแสดงถึงอะไรครับท่านผู้ชมมันแสดงถึงอนาคตของบ้านเราเนี่ยกำลังจะล้ม ผมไม่ใช่พูดแบบมโนไม่ใช่พูดแบบเอามัน แต่นักเศรษฐศาสตร์ เขาออกมาบอกเหมือนกับที่เรารู้ ตาสีตาสาตามายายมีคนอยู่บ้านนอกคอกนาอยู่ถนนลูกรังอยู่ถนนดินหรืออยู่ถนนลาดยาง เขารู้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชมเขารู้ทั้งนั้นเวลานี้นะครับ ก็อย่างที่เรารู้กำลังซื้อหด กำลังขายหดการจ้างงานหดไม่มีการจ้างงานมีก็นิดๆหน่อยๆ อี อี ซี ไปดูในระเบียงเศรษฐกิจ เขายอมรับมาแล้วรัฐบาลยอมรับมาแล้วว่า มันนิ่งมันเงียบมันเฉย มันไม่มีการเคลื่อนที่ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลย ข้าวของก็แพงสินค้าก็เพิ่มขึ้นเพราะ พ่อค้าเขาต้องการความอยู่รอดยังไง เขาผลิตน้อยลงเขาก็ต้องเพิ่มราคาสินค้า เพื่อเอาตัวรอด การขายสินค้าก็จำนวนลดลงก็ต้องขึ้นราคาเพื่อให้ธุรกิจมันอยู่ได้ยังไง ราคาสินค้ามันก็แพงขึ้นพอแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นเงินมันก็เฟ้อครับท่านผู้ชม เพราะสภาวะเศรษฐกิจ ที่ค่าของเงินลดลงอย่างต่อเนื่องไปดูวันนี้สิ ไปดูค่าของเงินดอลลาร์ ไปดูค่าของเงินไทย ค่าของเงินไทยมันลดค่าลงไป ใกล้ที่จะเป็นเวเนซุเอลาแล้ว จากยี่สิบเก้าเป็นสามสิบ สามสิบเอ็ดมันขึ้นมาถึงมันลดลงไปถึงสามสิบสี่บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐอเมริกา มันลดอย่างต่อเนื่องค่าเงินไทยนะครับ เราไปซื้อปุ๋ยไปซื้อยาฆ่าแมลงไปซื้ออะไรก็ตามราคาขึ้นอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อาหารสัตว์ราคาขึ้นอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเลี้ยงปลาเวลานี้จะเลี้ยงไม่ได้ต้องเอาโฉนด เอาโฉนดไปค้ำประกันกับพ่อค้าเพื่อเบิกอาหารปลามาเลี้ยงปลาครับ รัฐบาลจะรู้บ้างไหม จะรู้เรื่องนี้บ้างไหมช่วยเหลือบ้างไหม โรงงานทยอยปิด แน่นอนเมื่อทยอยกันปิดมากมายรัฐบาลก็เก็บภาษีไม่ได้แล้วจะเอาที่ไหนเราไปจ่ายเงินเดือน จะเอาที่ไหนไปจ่ายเงินค่าราชการเอาที่ไหนไปจ่ายเงินบำเหน็จบำนาญพี่น้องประชาชนข้าราชการทั้งหลาย คิดคิดสิครับมันอยู่ที่สมองว่าคุณต้องหาเงินเข้าบ้านเมือง เมื่อรัฐเก็บภาษีไม่ได้เนี่ย ดอกเบี้ยเงินกู้ที่คุณกู้เขามาในเก้าล้านสิบล้านล้านเนี่ย คุณประยุทธ์ก่อนหนี้มาเจ็ดปีแปดปีแล้วเจ็ดปีแล้วครับ สุดท้ายคนเดือดร้อนคือพวกประชาชนลูกๆหลานๆพวกเรา และปีนี้เป็นปีที่สำคัญเขาบอกว่าไม่เกินปีนี้ ถ้ารัฐบาลไม่มีความสามารถ เราจะล้มเหมือนกับเวเนซุเอลา เวลานี้ เราไปไหนจะขอวีซ่าไปต่างประเทศ เขามองเราเหมือนกับขอทานเขามองเราเหมือนกับพวกหลังเขาเขามองเราเหมือนกับพวกชนกลุ่มน้อย เงินหมดคลังครับ คนไทยกำลังเข้าสู่ภาวะอดตายทั้งประเทศรัฐบาลเจ๊งบงรัฐบาลถังแตกเงินหมดคลัง นะ หนี้สินเนี่ยสูงกว่าสิบล้านล้าน เป็นมาเจ็ดปีงบประมาณปีละสามล้านล้านเงินคงคลังเงินประกันสังคมอีก สองสาม ล้านล้านหรือเงินนอกงบประมาณเงินราชการรับล่าสุดงบกลางอีก ห้าหก แสนล้านนักลงทุนหนีกระเจิงครับโรงงานหนีนักท่องเที่ยวหนีหนี้เต็มเพดาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้เต็มเพดาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เพราะเขาขอขยายเพดานจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในสภาเมื่อเมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้ว เรากำลังอยู่ปากเหวของเวเนซุเอลา เรากำลังอยู่ปากเหวของประเทศกรีซ นี่แหละผลงานของนักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา ผมบอกว่าให้ย้อนดู ย้อนดูจะรู้ว่าคุณทำงานมาเป็นอย่างไร ไม่ใช่ว่าผม ไม่ใช่ว่าผมมองรัฐบาลนี้ในแง่ร้ายเป็นการเตือนเป็นการบอก เพราะ เศรษฐกิจในบ้านเรามันประจานผลงานความเป็นอยู่ของประชาชนมันประจานผลงานถ้าผลงานดีประชาชนก็อิ่มหมีพลีมัน และถามสิครับ ว่าตั้งแต่อยู่มาเนี่ยเป็นยังไงกู้หนี้ยืมสินมาเยอะแยะแล้วคนไม่ได้มีงานทำบ้างไหม คนได้กินข้าวอิ่มท้องไหมคนได้มีเงินซื้อไหม เมื่อวานนี้ผมผมอ่านแล้วเขาบอกว่า หนูนี่เหลือหกสิบบาทในกระเป๋า คอมเมนต์มาในรายการข่าวทะลุไมค์ตอนเช้า บอกมีหกสิบบาทในกระเป๋าไม่กล้าใช้ค่ะเก็บไว้ ยามขัดสนยามที่มันจำเป็นจริงๆหรือจะต้องนั่งรถไปหาหมอ คิดบ้างไหมล่ะครับ ตอนที่คุณเข้ามายึดอำนาจจากคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยรัฐบาลมีเงินคงคลังอยู่สี่แสนเก้า อยู่สี่แสนเก้าหมื่นกว่าล้าน สี่แสนเก้าหมื่นกว่าล้านผ่านไปสองปีห้าแปดห้าเก้าเงินคงคลังเหลือแค่ เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านนี่อดตายกันทั้งประเทศนะครับ เอาเอาสั้นๆง่ายๆอะแล้วถึงวันนี้ เงินคงคลังเหลือเท่าไหร่ มีแต่กู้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 และยังไม่รู้อนาคตอนางอของคนไทยเลยว่าจะเดินไปทางไหน รัฐบาลเอาแต่นโยบายบีบให้จนแล้วแจกแจกกันมาเพื่อเพื่อแจกแทนที่จะได้บุญคุณมันไม่ได้หรอกพี่ยุทธ ไม่ได้หรอกคนเขามองด้วยความเยอะเย้ยเยอะเย้ยเยาะเย้ยเขาไม่ได้ต้องการเงินเขาต้องการงานทำต้องการธุรกิจต้องการเงินต้องการธุรกิจให้ท่านส่งเสริมธุรกิจไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี Micro เอส เอ็ม อี ธุรกิจค้าขายรถเข็นขายขายข้าวแกงขายก๋วยเตี๋ยวขายขนมครก ให้เขาได้ลืมตาอ้าปากได้มีทุนรอนแล้วมันก็จะสร้างงานให้คนเข้ามาช่วยเข้ามารับจ้าง นี่คิดแบบคิดแบบโง่ๆอย่างผมนะครับ ไม่ใช่บีบให้เขาจนบีบให้เขาจนแล้วก็แจกแจกแจกกู้เงินมาแจกกดให้โง่กดให้โง่กดให้โง่แล้วจะปกครองง่ายหน่อยปล่อยให้ป่วยแล้วก็รักษาบางคนแล้วนอนรักษาอยู่กับบ้านนะต้องเสียเงินอีกไปโรงพยาบาล ต้องเสียเงินอีก นะเป็นโควิดจ่ายยามาแค่สองเม็ด แล้วก็ใช้ภาษีที่ไปรีดนู่นรีดนี่มามาสร้างบุญคุณ ผมถึงบอกว่าถึงเวลานะครับคิดบ้างใช้สมองคิดโตโตกันแล้วหมาเลียตูดไม่ถึงแล้ว เมื่อเกิดมาเอาอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะมีความสุขสนุกชะไหน เจ้าเกิดมาแล้วเจ้าจะเอาอะไรไป เจ้าก็ไปเหมือน เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา <laughs> ใช่ไหมครับ ตรองไว้ มามือเปล่าและท่านก็ไปมือเปล่า แน่นอน แน่นอนครับ ดูข่าวคราววันนี้ท่านผู้ชม ข่าวคราววันนี้ ป่วยเกินหมื่น ห้าสิบวันติดต่อกันเนี่ยป่วยเกินหมื่นครับ ยอด ยอดยังเป็นหมื่นครับยอดป่วย และยอด เอ ที เค ยังสูง นะ รอพิสูจน์คุณลุงคนหนึ่งคุณลุงคนหนึ่ง หลังจากฉีดเข็มสามตายครับ นะตายสามคาตายคาเข็มสามเข็มอ่ะ นะ ป่วยโควิด เกินหมื่นห้าสิบวันติดต่อกัน นะเจออีก สองหมื่นหกพัน สามหมื่นสอง ยังไม่ถึง สามหมื่นนะ สองหมื่นกว่าป่วยหนักพันกว่าคนติดเชื้อจาก เอ ที เค อีก สองหมื่น กว่าเสียชีวิตวันละหก เจ็ดสิบ แปดสิบ หก เจ็ดสิบ แปดสิบ ประมาณหกสิบสองจังหวัด ผมถึงแนะนำฮะท่านที่ฟังรายการชมรายการบุญรวีตีข่าวข้างล่างเนี่ย มันบอกลายแทง <laughs> บอกลายแทงนะบอกทางที่จะนำไปสู่สุขภาพของท่านนั่นก็คือเบต้ากลูแคนสร้างภูมิต้านทานสร้างภูมิคุ้มกันและเบต้ากลูแคนมันยัง มันยังสร้างเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมเข้าไปในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมดไม่ว่าจะเป็นเชื้อราไวรัสปรสิตมันดีกว่าวัคซีนตรงนี้วัคซีนก็ดีครับดีในแง่ของสร้างภูมิต้านทานแต่ฉีดไปแล้วเข็มสองต้องต่อเข็มสามเพราะภูมิมันหมดภูมิต้านทานมันหมดแต่ถ้ารับประทานเบต้ากลูแคนวันละ สองถึงสาม เม็ดวงสามสอง สองสามเม็ดเนี่ยมันยังมีภูมิต้านทานตลอดและมันยังสร้าง macrophage microfat ในกระดูกสันหลังเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะสร้างเซลล์เพชฌฆาต เซลล์เพชฌฆาตเพื่อฆ่าสิ่งแปลกปลอมในร่างกาย นี่ผมอ่านตามตำราครับเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกซึ่งเขียนโดยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ชัดเจนครับเป็นผลงานทางวิชาการอันนี้ด้วยความปรารถนาดีจากรายการข่าวทะลุไมค์รายการบุญรวีตีข่าวที่ท่านจะฟังกันตอนเช้าตอนบ่ายอะไรก็แล้วแต่สองรายการนะเช้าคึกคักคึกโครมนั่นก็คือข่าวทะลุไมค์แล้วเวลานี้บุญรวีตีข่าวผมมา ผมมาลุยเองครับผมมาลุยเองเอาข้อมูล เอามาย้ำหัวตะปูมาย้ำหัวตะปูย้ำหัวตะปูให้รู้ เพราะเป็นปากเสียงกับประชาชนตะโกนให้รัฐบาลได้รู้ว่าเฮ้ยเขาเดือดร้อนเว้ยเฮ้ย เอาวันนี้ประจาน ประจานไทยโกงผมไม่อยากใช้คำว่ารัฐบาลโกงมันมีเจ้าหน้าที่รัฐ นะแล้วพรุ่งนี้ไปติดตามข่าวทะลุไมค์ผมจะบอกว่าโกงแล้วไปไหนอะไรยังไงเส้นทางการเงินเป็นยังไงมันทำให้เศรษฐกิจเน่ามันทำให้เศรษฐกิจเน่าครับท่านผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม